สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มารีวิวกับข้าวค่ะ แล้ววันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก พอได้ สิ่งที่โออยากได้มา <laughs> แล้วแบบว่าไปแบบว่าไปแบบว่าไม่ได้กะว่าจะไปซื้อกับข้าวนะ กะว่าจะเอาขวดอะไปแลก เอาขวดอะเพราะว่าขวดมันเยอะมากเลยอะมันก็หลายอาทิตย์แล้วที่โอยังไม่ได้เอาขวดไปแบบ ไปคะไปแลกอะค่ะ โอก็เลยแบบว่าเอาขวดอะไปแลกแล้วก็ซื้อน้ำมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ไป ได้ กับข้าวมานิดหน่อยมานิดหน่อยก็ไม่นิดหน่อยก็ได้มาพอประมาณค่ะ เราก็ได้มาสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากลูกเบลลิ่งเลยอะแต่ว่าไหนจะให้ดูแต่ว่าโอ้ใส่ไว้ในถุงเนี้ยเอาใส่ไว้ในถุงมาแล้วมันก็เลยเละเลยอะโอ้แบบโอ้โห ชีช้ำมากเลยอะมันมันเละไปนิดหน่อยมันมันคว่ำมันก็เลยแบบว่าเมื่อกี้โอก็หยิบออกมาแล้วก็เนี่ยค่ะเอามารีวิว <laughs> มันคว่ำมาเสียดายมากเลยอะ แล้วก็ได้ ขนมปังค่ะโอไปโอลืมบอกไปว่าโอไปโอไปเอดีคาไปเอดีคาเราก็ไปได้ขนมปังมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไว้ให้พ่อต้นบุญกับต้นบุญเอาไป กินที่โรงเรียนกับที่ทำงานเนาะ ก็ได้มา แล้วก็ได้ เชอรี่ค่ะเชอรี่เนี่ยไหมน้ำสตรอเบอรี่แตกเมื่อกี้มันคว่ำ ดีนะว่าถุงนี้มันอยู่ข้างล่าง เนี่ยก็ได้มา นิดนึงเพราะว่าต้นหลังบ้านมัน โดนนก กินหมดไปแล้วค่ะกลัวเกลี้ยงต้นแล้วไม่เหลือแล้ว แล้วก็ได้โยเกิร์ตแม่พ่อต้นบุญ สี่กระปุก เนี่ยนะคะโยเกิร์ตแบบเนี้ยพ่อต้นบุญชอบกินก็เลยเอามาสี่กระปุก เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปซื้อบ่อยๆก็เลยไม่เอามาเยอะก็ซื้อมาประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าไปถ้าไปซื้อร้านแบบไปร้านใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็จะซื้อมาเยอะแต่เนี้ยไปแค่เอดิคาร้านเล็กๆเองค่ะ ใน ไม่ไกลจากหมู่บ้านตรงนี้เอง เราก็ได้ไก่นี้มาพรุ่งนี้เออโอ้อยากโอ้นัก โอ้นึกอยากกินส้มตำพูดเร็วไปไหมเนี่ย โอ้นึกอยากกินส้มตำอีกแล้วก็ก็ไม่รู้ว่า โอจะเอามาเอามาอบค่ะเดี๋ยวจะหมักเย็นนี้ทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้โอจะเอา อบนะ ก็ได้มา อันนี้มันมันลดราคาจากสองยูโรเก้าเก้ามันเหลือหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรเก้าห้าสิบ อันนี้นะแต่ไอ้สองอันนี้มันไม่ลด สองอันนี้มันไม่ลดโอก็เลยเอามาสามกล่องก็ออกมา อันนี้นะคะเป็นของเอดิคาผมก็เลยเอามาสี่ให้เอามาสองแพ็ค นะแล้วก็ได้ กระดาษ กระดาษเช็ดน้ำมูกกระดาษกระดาษทิชชู่นะคะได้มาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้นมอ่ะนมจากเอดิคามา กระปุกหนึ่งโป๊ะกระป๋องหนึ่ง แล้วก็ได้ เนี่ยค่ะพวกไส้กรอกชีสอะไรเงี้ยไว้ไว้เวลาทำอาหารเช้าให้ต้มบุญกับพ่อต้มบุญเราไปกินที่โรงเรียนกับที่ทำงานเนาะ ก็ได้มา พูดเร็วไปไหมเนี่ย เดี๋ยวจะพยายามช้าๆนะอุ้ยแล้วเนี่ยแบบดีใจมากคือมันเป็นตับไก่ใช่ไหมคะเนี่ยตับไก่เอา ตับไก่อ่ะ อันนี้สองยูโร อันนี้สองยูโรสามเซน แล้วอันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะหัวหัวใจเหรอไม่ใช่ที่มันเป็นแบบ กลิ่นอะกลิ่นไก่ที่มันจะเวลาเวลาย่างมันจะอร่อยมากเลยมันจะกรุบๆแบบเนี้ย ผมไม่รู้อะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะมันอร่อยอะ แต่อันนี้แค่หนึ่งยูโรเก้าสิบเอง เดี๋ยวเอามายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาผัดกะเพราหรือว่าจะมาย่างยังไม่รู้เหมือนกัน หมดแล้ว <laughs> ถุงเบเล่แต่ว่าที่โอได้มาที่โอภูมิใจจะนำเสนอมากใบโหระพา ใบโหระพาโอ้อะไม่ใช่ใบโหระพาใบแมงลักใบแมงลักโอ้โหระพาโอ้มีโอเพาะไว้แบบงามมากแต่ใบแมงลักอะโอหามาเพาะไม่ได้โอหาไม่ได้ที่ที่ไหนก็ไม่มีโอไปหาแบบพันธุ์มานะจะมาเพาะแล้วไปที่คาวันเนี้ย อุ้ยโอ้ตอนแรกโอว่าจะไม่เข้าไม่เข้าไปที่ในร้านกับข้าวนะโอจะไปแค่ตรงร้านเอ่อ ร้านน้ำอะที่โอเอาขวดขวดขวดที่กินหมดแล้วอะเอาไปแลกอะนะ แล้วเข้าไปหูยเจอใบแมงลักโอ้ดีใจมากโอ้แบบดีใจสุดๆเลยก็เลยได้มาหนึ่งกระถางเดี๋ยวเย็นนี้โอจะเอาลงไปปลูก ในสวนนะคะก็ได้มาต้นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวดูนะต้นเท่าไหร่ มีหลายใบมาก <laughs> มีหลายบินมาก ต้นละ อยู่ไหนละนี่ นี่เขาเขียนไว้เลย Bio Thai Basilikum หนึ่งยูโรห้าสิบเก้าเซนต์ก็ประมาณตอนนี้มันหนึ่งยูโรประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะก็ตกประมาณสี่สิบกว่าบาทอะถึงไหมเกือบไหมเกือบถึงไหมเนาะก็ประมาณต้นเอ่อกระถางละสี่สิบแต่มันมีหลายต้นมากเลยเนาะโอก็จะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปไปแยก จะแยกปลูก แล้วก็ได้น้ำมาสองลังค่ะน้ำโอก็ โอเอาไปขวดไปแลกแลกได้ประมาณ สิบกว่ายูโรหรือสิบสามยูโรไม่รู้อะประมาณเนี้ยแล้วไหนอะมีไหม แลกได้เท่าไหร่อ๋อแลกได้สิบเอ็ดยูโรสี่สิบแปดเซนต์ค่ะขวดนะขวดที่กินหมดแล้วอะเราก็ซื้อมาน้ำมาอีกสองลังก็มีเอ่อ เป็นโคลามิกกับ วิทาวิทาวิ วิทาไมน์นะมาสอง ได้มาสองลังโอ้จ่ายเพิ่มไปหกยูโรยี่สิบแปดเซนต์โอ้ยอันนี้ แบบถ้าสมมติว่าเอาไปซื้อกับข้าวกับพ่อตุ้มบุญอะพ่อตุ้มบุญก็จะเป็นคนจ่ายแต่ถ้าเอาไปร้านแบบอย่างเงี้ยเอาไปซื้อเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย <laughs> เอาก็จะเป็นคนจ่ายแต่ส่วนมากถ้าพ่อตุ้มบุญไปถ้าไปไปซื้อกับพ่อตุ้มบุญอะก็จะซื้อเยอะๆเลยแล้วก็แบบว่า นั้นเอ่อ แบบอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งแต่ว่าเอาไปแบบอย่างเงี้ย ก็จะไปอาทิตย์หนึ่งหลายครั้ง ก็จะเพราะว่าจะไปไปไปเอาอันนี้นิดอันนี้หน่อยเนาะไม่ได้เอามาทำวันต่อวันนะไม่ได้แต่บางอย่างโอก็จะแช่แช่แช่แข็งไว้เนี่ยอย่างอันเนี้ยโอยังไม่รู้ว่าโอจะเอามาทำอะไรกินแน่ แต่โออยากจะไม่แน่ว่าจะผัดกะเพราหรือผัดให้มันเผ็ดๆนะแล้วกินกับข้าวร้อนๆมันน่าจะอร่อย แล้วอย่างไก่เนี่ยโอก็จะเอามาหมักแล้วอบ แล้วกินส้มตำพรุ่งนี้ เนาะคลิปนี้โอก็เอามาลา เอ้ยคลิปนี้โอก็มารีวิวประมาณนี้ พอโออยากจะมาให้ดูว่าโอดีใจที่โอไปได้ใบแมงลักมาเอ้ยโอตามหาใบแมงลักแบบ ทั่วทุ่งเลยอะ <laughs> ในรอบเนี้ยนะ แต่โอก็ไปได้มาจากเอดีคาถ้าโอรู้ว่าเอดีคามีไปเอดีคานานแล้วเนี่ย ค่ะ คลิปนี้โอก็ เอามารีวิวแค่นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนี่เป็นน้ำสองลังนะที่โอได้มา อันนี้เป็นวิตามายนะ มันก็คล้ายๆเบียร์แต่มันไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วอันนี้เป็น โคลามิก มันจะเป็นน้ำส้มผสมโคลา น้ำส้มผสมโค้กอะเนาะที่โอได้มาสองลัง นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำสองลังเนาะ